สถาบันอุทยานการเรียนรู้ TK Park เปิดให้บริการตู้ยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ TK Mini อย่างเป็นทางการ ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ เพื่อขยายโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงหนังสือในพื้นที่ขนส่งสาธารณะ ที่มีผู้คนเดินทางจำนวนมากในแต่ละวัน โดยมีนางพรพัฒน์รอดโพทองบุญถนอม เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยผู้บริหารจากหลายหน่วยงานเข้าร่วม TK Mini ที่เปิดให้บริการครั้งนี้มีจำนวน สอง ตู้ได้แก่ TK Mini Black ตั้งอยู่ใกล้บริเวณประตู สี่ และ TK Mini Red ที่ทางเชื่อม เอ็ม อาร์ ที ชั้น บี หนึ่ง ทั้ง สอง ตู้ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเที่ยงคืนทุกวัน เพื่อให้ประชาชนสามารถยืมคืนหนังสือได้อย่างสะดวกระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนหรือช่วงค่ำหลังเลิกงาน ตู้ TK Mini รองรับการใช้งานแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเพียงสมัครสมาชิกออนไลน์ ผ่าน MyTK ก็สามารถยืมหรือคืนหนังสือได้ทันที โดยไม่ต้องเดินทางไปยังห้องสมุดหลัก ช่วยลดข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ TK Park ในการเชื่อมโยงพื้นที่การเรียนรู้กับพื้นที่การเดินทางให้เข้าถึงชีวิตประจำวันของผู้คนมากยิ่งขึ้น TK Park ยังคงมุ่งยกระดับพื้นที่การอ่านให้เข้าถึงประชาชนในทุกเส้นทางการเดินทาง พร้อมนำเทคโนโลยีมาเชื่อมโยงความรู้กับผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้เป็นตัวแทนท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสันติปิยทัตนะคะมาเป็นประธานเปิดตู้ TK Mini ค่ะซึ่งเป็นตู้ยืมคืนหนังสือบริการอัตโนมัตินะคะของทาง TK Park ภายใต้ โอ เค เอ็ม ดี นะคะเป็นความร่วมมือร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
อืมต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการดีๆ ซึ่งเจาะกลุ่มไหนยังไงบ้างอะคะ
จริงๆหนังสือของเราเมื่อกี้เท่าที่เท่าที่เรียนถามนะคะก็ตั้งแต่หกขวบถึงหกสิบค่ะก็เป็นเป็นเป็นเอ่อ range อายุค่อนข้างกว้างนะคะทุกคนสามารถใช้บริการได้เลยค่ะ
คาดหวังกระแสการตอบรับยังไงบ้างครับกับโครงการนี้
เราเราต้องการสร้างแล้วก็ผลักดันเรื่องสังคมอุดมปัญญานะคะเราต้องการให้ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเดินทางพร้อมกับความรู้ค่ะก็อยากให้ประชาชนเข้าถึงหนังสือได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นทำให้เรามี deep understanding มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อ่านหนังสือที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนอ่านหนังสือที่เป็นสิ่งพิมพ์มากขึ้นค่ะ
ในส่วนของ ที เค TK Park มีส่วนสนับสนุนยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นผมเรียนนี้ครับว่า TK Park ได้ทดลองนะครับตู้ยืมคืนอัตโนมัติเนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะครับโดยการทดลองทำระบบก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาได้รับความกรุณาจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะพัฒนา
ครับ
จุดบริการนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ แนวคิดก็คือทำให้เรื่องของการเข้าถึงหนังสือเนี่ยง่ายขึ้นนะครับทำให้สังคมคนเมืองอย่างเช่นคนกรุงเทพซึ่งเดินทางบ่อย ไม่ว่าจะเป็นเดินทางในเมืองเองหรือเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ย แล้วไม่มีโอกาสแวะห้องสมุดหรือว่าไปที่ TK Park นี่ก็สามารถที่จะยืมคืนผ่านตู้บริการนี้ได้นะครับโดยความตั้งใจก็อยากจะทำให้เรื่องของวัฒนธรรมการอ่านการเข้าถึงหนังสือนั้น เป็นเรื่องที่สะดวกแล้วก็เข้ากับชีวิตประจำวันมากขึ้นครับ
ณตอนนี้เริ่มต้นที่ที่นี่เป็นที่แรก
ที่กรุงเทพอภิวัฒน์ที่แรกครับใช่ครับ
ครับ และจำนวนตู้ที่เราคาดหวังไว้ในในปี สองพันยี่สิบหก คาดหวังไว้กี่ตู้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เริ่มต้นสองตู้ก่อนนะครับมีการทดลองเพื่อทดลองระบบนะครับโดยอนาโดยความตั้งใจเนี่ยก็อยากจะขยายผลในอนาคตด้วยครับ จะทดลองเพื่อดูกระแสการตอบรับแล้วก็การเข้าถึงเพราะว่า เรื่องตู้ยืมคืนหนังสือเนี่ยจะใกล้กับตู้เหมือนตู้ซื้อ หรือว่าตู้ตู้ตู้ซื้อของ
คล้ายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่อย่างเงี้ยเหรอครับ
คล้ายๆเต่าบินอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งก็ทำให้ที่จะทำให้คนคุ้นเคยนะครับแล้วถ้าเราเริ่มเห็นภาพว่า สังคมไทยยอมรับเทคโนโลยีลักษณะนี้เราก็พร้อมที่จะ ขยายผลต่อครับ
หนังสือในตู้เป็นหนังสือแนวไหนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้จัดมาทุกแนวเลยครับอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณพรพัฒน์ได้เรียนนะครับว่าเราจัดมาทุกแนวตั้งแต่นวนิยายจนหนังสือเด็กไปจนถึงหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองส่งเสริมอาชีพแล้วก็ไปจนถึงขั้น
ครับ
สำหรับผู้สูงวัยก่อนวัยเกษียณอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ช่วงนี้เป็นการเก็บข้อมูลนะครับเพื่ออยากให้รู้ว่าคนที่ใช้บริการหรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับสถานีรถไฟสถานีรถไฟฟ้านั้นสนใจหนังสือประเภทไหนนะครับเราจะได้ ประยุกต์ต่อไปในอนาคต
ท่านครับในส่วนของการรถไฟมีการสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ก็เรียนว่าพื้นที่ที่เราคัด ให้เป็นจุดติดตั้งเนี่ยครับเป็น prime area เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดนะครับตรงประตูสี่นะครับแล้วก็เรามีผู้โดยสารเนี่ยที่อยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะครับทางไกลเนี่ยก็ประมาณสักหมื่นคน มีสายสีแดงอีก สองหมื่น นะครับก็รวมเบ็ดเสร็จเป็น สามหมื่น กว่าชีวิต นะครับเราได้คัดสรรพื้นที่ที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกท่านจะได้เห็นในจุดที่เป็นจุดนำร่องตรงนี้ครับ
เรามีการส่งเสริมยังไงบ้างครับเอาหนังสือไปโปรโมทบนรถไฟยังไงบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าต้องคืนยืมที่ตู้ถึงจะควบคุมได้นะครับแต่ว่าจุดที่วางที่ display เนี่ยถ้าเป็นจุดที่ดีแล้วเนี่ยทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะคงจะได้พัฒนาเป็นสมาชิกแล้วก็ได้ทดลองยืมอ่านด้วยตนเองนะครับ
ในส่วนการเรียนรู้ล่ะครับเรามีส่วนช่วยและสนับสนุนยังไงบ้ ครับ
ครับอันนี้ต้องเรียกว่าทาง TK Park ก็คือผู้ริเริ่มโครงการ
ครับ
ตู้หนังสือยืมคืนอัตโนมัตินะครับเราเรียกชื่อว่า ที เค Mini นะครับในช่วงต้นเนี่ยเรามีสอง สองตู้ตู้สีดำเรียก ที เค Mini Black นะครับอยู่บริเวณประตูสี่ที่ท่านรองผู้ว่าได้พูดถึงอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของพื้นที่สถานีกลางบางซื่อณขณะนี้ก็หวังว่าจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนสามารถเข้าถึงหนังสือได้ง่ายเพราะว่าปรัชญาการทำงานของ
ของสถานีเลย
TK Park ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือความพยายามที่อยากจะเห็นหนังสือและการอ่านเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของผู้คนนะครับแล้วก็ไม่มี พฤติกรรมหรือวิถีชีวิตอะไรที่ดีไปกว่าสำหรับคนกรุงเทพ เท่ากับ พื้นที่ของการเดินทางนะฮะคือสถานีรถไฟสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้ารถเมล์นะครับเพราะฉะนั้น ที เค Mini Black ตู้แรกอยู่ที่ประตูสี่ก็คิดว่าจะช่วยในเรื่องของการเชื่อมต่อให้ให้หนังสือเข้าถึงคนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนได้อีกตู้หนึ่งคือตู้สีแดงนะฮะเรียกว่า ที เค Mini Red อยู่ตรงบริเวณทางเชื่อมไปยังบริเวณรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินอันนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งซึ่งตอบโจทย์ พฤติกรรมการอ่านของคนอีกแบบหนึ่งนะฮะอีกอีกอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งนะครับก็หนังสือก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างสองตู้นี้แต่ว่าอย่างที่ท่านท่านผอ.สบรเรียนนะครับว่าช่วงนี้คือช่วงของการทดลองว่าพฤติกรรมการตอบสนองของ ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าก็ดีหรือรถไฟสายสีแดงสายชานเมืองหรือสายทางไกลก็ดีเนี่ย เขา สนุกสนานนะกับการยืมคืนหนังสือในรูปแบบนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะมีความพยายามในการที่จะปรับรูปแบบการบริการผ่านกลไกและเครื่องมือของตู้บริการหนังสือยืมคืนอัตโนมัตินี้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคนที่คิดว่า หนังสือมีเพียงพอไหมต้องเรียนนี้นะครับว่าตู้ ที เค Mini Black เนี่ยมีหนังสือให้บริการสามร้อยยี่สิบเล่ม ที เค Mini Red ให้มีมีหนังสือให้บริการสามร้อยเล่มแต่ละตู้จะมีเจ้าหน้าที่หมุนเวียนเข้ามาเปลี่ยนหนังสือสัปดาห์ละสองครั้งเพราะฉะนั้นในแง่ของความเพียงพอนี้หมดห่วงได้ครับนะสำหรับสำหรับมิตรรักนักอ่านและเป็นนักเดินทางสามารถที่จะมีหนังสืออยู่ติดมือได้โดยที่ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเข้าไปยืมหนังสือในห้องสมุดหรือต้องเข้าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเพียงอย่างเดียวท่านสามารถที่จะเข้าถึงหนังสือได้ในสถานีรถไฟนะครับสถานีกลางบางซื่อนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอัตราค่าบริการเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
ครับการการให้บริการนะครับทุกท่านจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะถึงจะได้ได้ใช้บริการยืมคืน
ยังไงบ้าง
สำหรับประชาชนนะครับอายุตั้งแต่สี่ถึง สี่ สี่ปีถึงห้าสิบถึงยี่สิบสี่ปีเนี่ยค่าบริการอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อปีนะครับมีค่าประกันหนังสือสำหรับหนังสือภาษาไทยสามร้อยบาทหนังสือภาษาอังกฤษ หนึ่งพัน บาทส่วนประชาชนอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปถึงห้าสิบเก้าปีค่าบริการสองร้อยบาทต่อปีนะครับอายุหกสิบปีขึ้นไปค่าบริการหนึ่งร้อยบาทต่ำกว่าสี่ขวบฟรีครับ
โครงการดีๆแบบนี้อยากให้ท่านฝากโครงการด้วยครับ
ค่ะ ก็อยากจะ นอกจากสนับสนุนในเรื่องของการอ่านนะคะ ก็ต้องให้พี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันสนับสนุนในการเผยแพร่โครงการดีๆของ TK Park แห่งนี้นะคะ ก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนกลับมาอ่านหนังสือเป็นเล่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างอย่างที่ที่คอนเซปต์ของโครงการนี้เลยค่ะ อยากให้เป็นความรู้คู่การเดินทางค่ะ ขอให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการแล้วก็ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ให้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ